ยงรวมหมอนอนเตียงละพี่คงสุขโข ถึงละพี่จะอวดโตละพอมาตกระน้องที่ไม่หวั่นไหว ตาประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันมีห่างไปไหนทุกวันละทั้งวันคืนทั้งคืนที่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องตัดภาษา ขอเพียงให้อยู่ใกล้เธอ หากได้เธอมาเคียงรวมหมอนอนเตียงละพี่คงมาสุขโข ถึงละพี่จะอวดโตละพมาตกระน้องที่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันมีห่างไปไหนทุกวันละทางวันคืนทั้งคืนที่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องตัดภาษา ขอเพียงให้อยู่ใกล้เธอ
สามชาส่งท้ายช่วงนี้เต็มนิยมไปเลยพี่น้องจ๋า อย่าไป เดี๋ยวไปช่วงนี้ครับผมกับนักร้อง สาวเชียงรายครับผมกับน้องจูนจินรักแหวนรักชิดวงจ้า โยชะ เดี๋ยวไปทีมงานเจ๊เก่งด้วยครับผมนะสวัสดีครับผม
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอคนเดียว เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ ยิ่งจะหัวใจใส่เต็มเลยพี่กันละไม่ต้องไปยังไง อยากให้มองมือเธอมองมือเธออย่าทำเยอะยังนะจะรักใคร บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอคนเดียว เดียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ ลังเลทำไมใส่ใจกันมาให้เต็มเลยเธอดีไหมอย่าหมดใจกันเราตั้งตลกใจอย่าทำเยื้องยังนะจะรัก บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอคนเดียว เดียวไปเลยพี่ เต็มที่ถ้ามีเงิน ลงทำไปแล้วใจกันหน่อยเดี๋ยวกันจะก็ จะค่อยกันอย่ามัวทำลอลีถ้ามีเงินละเธออย่ามัวแทงกันนะจะรักกัน
เอ้ายกเลย โยกไหมจ๊ะ
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอเป็นเดียว ไม่ออกไปเลยพี่ มาเต็มที่ถ้ามีเงิน ลงทำไปแล้วใจกล้าหน่อยเดี๋ยวมาจะคอยจะคอยกันอย่ามัวทำลอลีถ้ามีเงินละเธออย่ามัวแทงกันนะจะรักกัน บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียวบอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะจะไปสับในชุดแรกครับผมนะมาเปิดฟอร์กันนะสักสี่ผลงานเพลงสับในช่วงแรกกันนะครับ นะก็สนานกันไปนะค่อยๆขยับนะไม่ว่าจะเป็นด้านของจังหวะหรือว่าบทเพลงนะแล้วก็ช่วงแรกนะเอาแบบสบายๆกันก่อนถือว่าเป็นนะการอุ่นเครื่องกันสับในช่วงแรกนะฮะ
ครับผม
กับทางด้านของมิตรรักนักรำนะ เอฟ ซี ไม่ว่าเป็นด้านของน้องๆนางรำ
อ่า
หรือว่าพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามกับพวกเราด้วยครับผมนะฮะ
มากันหลายทีมงานเลยพี่ชาย
ครับผม
ครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมงานของพี่เก่งเนาะ
ครับ
พี่เก่งก็มาด้วยนะครับ
เนี่ยทีมงานนี้เขาหนาแน่นอยู่แล้วครับผมนะอ่านะฮะ
โอ้โหหนาแน่นเลย สุดยอด
ว่าไง
ครับผม
<laughs> แล้วก็โอ้โหน่ารักมากเลยทีมงานของนะพี่เก่งนะ
อ่า
นะฮะนี่เขาเรียกว่าทรงเพชรนะแบบนี้นะ
ทรงเพชรทรงเพชรที่จริงใจ
อ่า
สุดยอดเลย
เข้ามากันเต็มวันนี้ทรงเครื่องมาเลยดีกว่า
<laughs> ว่าไป
ครับผมนะฮะแล้วก็ทีมงานของเจนิดบางแก้วพี่น้องนะครับผมนะจ๊ะนะแล้วก็อีกหลายๆทีมงานกันเลยทีเดียวนะครับผม
อ่า ครับผม
เดี๋ยวในช่วงต่อไปก็สุดท้ายกันต่อนะกับบทเพลงแล้วก็จังหวะไม่ว่าเป็นด้านของจังหวะตะลุงหรือว่าลำวงแล้วก็เราก็จัดกันไปเรื่อยๆนะครับผมตลกแนะนำขึ้นมาได้นะครับผมจัดให้เต็มที่เลยนะครับผมนะครับอ่ะช่วงต่อไปนี้นะฮะจัดในจังหวะ
ครับผม
ตะลุงกันก่อนเลยครับผมกับผลงานเพลง
แหม่มปลาร้าจ้า
จัดเลยครับ
ไปเที่ยวอเมริกากันหน่อยไหมล่ะ
ไม่ไปไกลจริง
อ่ะ
ไปหาใคร
เอาไปเอ่อหาเอ่ออะไรแฮมแฮมหมูแฮมกิน
เพื่อหาหมูแฮมยันนู่นเลย
เออไปไกล
แม่
มีตังค์ไหมว่างั้น
ไม่ยืมหน่อยดิ
กูก็ยืม
อ้าวเดี๋ยวเชิญครับผม
เออ ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา ต้องนางกลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวขนมปังอันใหญ่ ที่ไอไม่ค่อยเอาใจเอาใจโอ้ ที่ไอไม่โก เอาโลเซกุดบาย คุณนายจะได้นั่งร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนหู ไปเซโซก็บังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งเดียวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเป็นนี่แมวต้องมานั่งเจ็บใจนางหน้ามนต์แล้วมันคนมักง่ายมีผัวที่ไอสมใจเลยเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา ไม่กลากลับมาทำไมเล่าเธอสมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งคายเบอร์กลับมากลับมา ทำไม
สวัสดีสำหรับทีมงานนะจากบ้านลาดด้วยครับผมนะกับสวัสดีอย่างสูงเลยครับผมนะ โอ้นะสาวสวยๆครับผม
โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งเดียวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นนี่แม่แมวต้องมานั่งเจ็บใจนางหน้ามนต์เป็นคนมักง่ายมีผัวที่ไอสมใจเลยเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่กะลากลับมาทำไมเล่าเธอสมน้ำหน้าจังฝรั่งมันทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งขายเบอร์กลับมากลับมาทำไม
อ่ะชุดนี้สดๆในจังหวะรำวงครับผมนะฮะ เมื่อวานก็ดูสวยดีวันนี้สวยกว่าเมื่อวานครับผมนะส่งมอบความสุขสำหรับในชุดนี้กับพวกเราแสนรักชุดครับ ชาเฮ้ยเฮ้ย เชิญเชิญ
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็สวยดี
วันนี้สวยกว่าเมื่อวานครับ
สุดยอด ดูมันอินในตาโต พาพระจันทร์ ไอ้ไหนละไอ้เดินจองพี่เดินแต่ตกมองหัวตะมองมองไอ้ลงมา เอ้ยทอทำดอกลงน้ำทองหลวงหอยมาโตไอ้กา ตาดูไปดูมาก็ด้วย ว่า
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ตาแต่แก้งแต่มองเหมือนทองมาหุ้มห่อ อย่างนี้ก็ต้องมีแฟนหล่อพี่ทำแล้วก็มอบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยนอไอ้เลี้ยวรักเราคนเดียวมันก็หนอไอ้ตกไว้ บาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สวยหรือเปล่า
สวยสิโอ้โห
การแย่งกันมองเหมือนทองมาหุ้มห่อ อย่างนี้ก็ต้องมีแฟนหล่อพี่ก็ทำแล้วก็มอบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยนอไอ้เลี้ยวรักเราคนเดียวมันก็หนอไอ้ยาตกไว้ บาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน สวยทุกทุกท่านเลยครับผมนะฮะ
สายสะโพกโยกไหลในจังหวะโซนครับคุณไม่รักทำไมไม่บอกนะ
ไม่รักทำไมไม่ บอก ลูกเราจะเลือกทำไม โทร ลา ใจ ฉันทนไม่ไหว ลืมตัว วิ่งรักเลี้ยงทำไม เธอเธอเธอ เธอ แม่ ผู้ชายบอกฉันยังไม่รักพูดกับฉันพูดกับรักไม่ได้พอฉันหลงรัก แต่ยังไม่มันจะทำลายที่ใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่ คุณลงมาจะให้ไม่ โอ้ไม่ใช่ เลิกลงนอนฉัน ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะครับผม ไม่รักจะไม่ไม่ โอ้โหทำไมไม่บอก จะเล่นจะมา โอ้ ใจ ฉันทนไม่ไหว ลืมมือแรกคนรู้ ผู้หญิงรักเล็กทำไมเล็ก เธอเธอเธอ หน้าก็แพ้ ผู้ชายก็ฉันไม่รัก คนกับเธอรักผู้ต้องลงมา ไม่นานพอฉันต้องรักคน อยากทำไมคนกับทำไมที่ใจฉัน ไม่รักจะไม่ไม่ ลงมาจะให้งอย ต่อไม่ทัน แม่ลงนอนฉัน
ไปกันต่อจังหวัดสามชาติกับทำบุญร่วมชาติ ไป ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมตอน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมทาง ชาตินี้เราสองเราสองยังต้องสงสาร รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญตอนนั้นไม่มี ที่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนตาน้องจากคนดี ก่อนลาน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปราณี ขอ ก่อนที่พี่จะจากไป ที่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้ทำงอ พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร เอาโหสิกรรมเถิดนา พี่พลังไป บุญนี้พบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะไม่มอง ชาติ วันนี้คุณพี่ไม่ถึงบางอ้อ ขอลาก่อนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ